เราสร้างเกม จาก Baamboozle นะครับ เป็นเกมทายภาพปริศนาสำนวนไทยชุดที่สองเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปเล่นเกมนะครับ ในรูปแบบของ Play for Free นะครับทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เราสร้างเกมทายภาพปริศนาสำนวนไทยนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ชุดที่สองนี่นะครับ และก็ได้ทดลองเล่นนะครับ ให้คุณครูได้เห็นแล้วนะครับว่าเล่นในการดวลจุดโทษนะครับ ใน World Pub Soccer นะครับ เล่นอย่างไร ทีนี้เมื่อเราสร้างแล้วเนี่ยนะครับ สร้างแล้วเราไม่ไม่อยากจะเล่นในรูปแบบของฟุตบอลก็ได้นะครับ เราเปลี่ยนมาใช้ในรูปแบบอื่นนะครับ คือเราสร้างเกมเสร็จแล้ว สามารถเลือกที่จะใช้ template ไหนในการเล่นนะครับ มันไม่ได้ใช้เพียงแค่เทม template เดียวนะครับ template อื่นก็เล่นได้นะครับอ่ะเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าไปเล่นกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกมนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องแห่งการเรียนรู้ แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อกับครูอุดรสอน Online เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอุดรในการทำคลิปวิดีโอด้วยนะครับ เราไปเล่นเกมทายภาพปริศนาสำนวนไทยกันเลยครับ เราคลิกเข้าไปที่เกมที่เราสร้างแล้วนะครับ นี่นะครับ เราสร้างไว้นะครับ ทั้งหมด ห้า คำถามนะครับ ห้า คำถาม คราวนี้เราจะไปเล่นนะครับ เราก็มาที่ play ครับ play ตรงนี้นะครับ play เสร็จแล้วก็จะมี Baamboozle Baamboozle นะครับ คราวที่แล้วเราเล่นที่ Template World Pub Soccer นะครับ วันนี้เราลองมาเล่นที่ Baamboozle นี่นะครับ Play for free ครับ ลองดูนะครับ คลิกมานะครับ ก็มีลักษณะนะครับ นี่สามารถเล่นเป็นทีมนะครับ make some team take turn coaching question นะครับ สามารถ ที่จะ ย้อนตอบคำถามนะครับ โดยเวลาเล่นนะครับก็จะตอบคำถาม นะครับ เป็นการตอบปากเปล่านะครับ จากนั้นก็เช็คคำตอบนะครับว่าตอบถูกหรือไม่ถูกนะครับ ถ้าตอบถูกก็คลิกไปที่โอเคนะครับ ถ้าตอบผิดก็คลิกไปที่ปุ๊บนะครับ ถ้าตอบถูกคลิกโอเคแล้วมันก็จะ เลื่อนไปในข้อต่อไปพร้อมทั้งมีคะแนนให้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเล่นเป็นทีมหนึ่งทีมสองทีมสามทีมสี่ทีม นะครับ สี่ทีมน่าจะได้ถึงสี่ทีมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เล่นได้สี่ทีมนะครับ ห้า หก เจ็ด แปดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ option นะครับ เลือก นะ แบบไหนนะครับซูม โอเคนะครับ น่าจะ ตรงนี้ ไม่ไม่น่าจะเลือกได้นะครับเพราะว่า มีรูปกุญแจนะครับล็อกนะครับล็อกไว้นะครับ อาจจะเป็นถ้าเป็นแบบ ฟรีก็น่าจะ เลือกไม่ได้นะครับเลือกไม่ได้ โอเคครับเราก็ ไปที่ คำถามกันเลยนะครับ สมมติเล่น นะครับก็จะมี แผ่นป้ายนะครับทีมที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ทีมนะครับสี่ทีมเมื่อสักครู่ เผอิญว่า มีอยู่สี่เอ่อมีอยู่ห้าข้อนะครับ มีอยู่ห้าข้อก็จะต้องเล่นและก็วนไปวนไปวนไปนะครับ สมมุติว่าเปิดเข้ามาแล้วครับทีมที่หนึ่งเลือกครับก็จะให้ทีมที่หนึ่งเลือกแผ่นป้ายนะครับ แผ่นป้ายที่สมมุติทีมที่หนึ่งเลือกสาม ก็จะมานะครับ ภาพนี้ตรงกับสำนวนไทยว่าอย่างไรนะครับภาพนี้ครับ สมมุติว่านักเรียนตอบครับนักเรียนตอบอ๋อเห็น ต้นไม้สูงใหญ่สวยงามครับแต่ดูขวาน มันบินครับ นักเรียนตอบว่า เจอไม้งามเมื่อยามขวานบิน คุณครูก็ เช็คคำตอบครับ โอ้ถูกต้องเจอไม้งามเมื่อยามขวานบินเมื่อถูกครับ ก็คลิก โอเค นี่ครับทีมที่หนึ่งก็ได้ไปแล้วนะครับข้อแรกยี่สิบคะแนนนะครับ ต่อไปมาถึงทีมที่สองทีมที่สองเลือกสมมุติทีมที่สองเลือกแผ่นป้ายที่หนึ่ง ภาพนี้ตรงกับสำนวนไทยว่าอย่างไร นักเรียนตอบนะครับสมมุติทีมที่สองตอบว่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง เช็คคำตอบ เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างถูกต้อง โอเค ทีมที่สองก็ได้ ยี่สิบ คะแนนครับ ต่อไปทีมที่สาม ทีมที่สาม สมมติทีมที่สามเลือกแผ่นป้ายที่สี่ ภาพนี้ตรงกับสำนวนไทยว่าอย่างไร นักเรียนตอบสมมุติว่าตอบว่า ออมเงิน ออมเงิน ซึ่งเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ ครูก็เช็คครับ ต้องตอบว่าเก็บหอมรอมริบ แสดงว่าผิด ก็คลิกที่อุ๊บนะครับ อ่า ทีมที่สามก็จะไม่ได้แต้มนะครับ ไม่ได้ point นะครับ ต่อไปทีมที่สี่เหลือแผ่นเดียวก็เลือกเลย ภาพนี้ตรงกับสำนวนไทยว่าอย่างไร ทีมที่สี่ตอบ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด เช็คคำตอบ ถูกต้องเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด โอเค ทีมที่สี่ก็ได้ สิบห้า คะแนนนะครับ ผู้ชนะนะครับ ผู้ชนะก็คือทีมที่หนึ่งกับทีมที่สองนะครับ ได้เท่ากันนะครับ และทีมที่สี่ได้ลำดับที่สองนะครับ และทีมที่สามไม่ได้คะแนนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกลับไปเล่นใหม่ Restart นะครับ แล้วก็ Preview นะครับ Preview ที่เล่นผ่านมาได้ด้วยนะครับ แบบนี้ก็คือเราสร้างเกมนะครับ เราสร้างเกมเสร็จเรียบร้อยนะครับ สร้างเป็นข้อคำถามนะครับ เรียบร้อยแล้วด้วย Baamboozle นะครับ baamboozle dot com นี่นะครับ สร้างเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะไปเลือกเล่นได้หลากหลายรูปแบบนะครับ จะเล่นด้วย Template Play for Free ก็ได้นะครับ หรือ Template World Pub Soccer ก็ได้นะครับ ครับ ก่อนจากกันครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องแห่งการเรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อกับครูอุดรสอน Online นะครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีประโยชน์ในการสร้างสื่อการเรียนการสอนนะครับ ก็กดแชร์นะครับ ฝากแชร์ไปให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนครูหรือผู้ที่มีความสนใจนะครับในการสร้างสื่อการเรียนการสอนนะครับ สนุกสนุกด้วยเกมนะครับ ก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ